ดวงชะตาราศีเมษและผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนาเมษนะครับในเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ครับ ราศีเมษเนี่ยเป็นดวงที่ ต้องบอกว่าเป็นการสะสางแล้วกันนะสะสางปัญหา ปัญหาที่มันคาราคาซังสะสางปัญหาที่ มันแก้ไปแล้วแหละแต่มันเหลืออีกนิดนึงอีกนิดนึงเป็นติ่งสุดท้ายนะที่มันกำลังที่จะปลดล็อกอะไรบางอย่าง จะมีทั้งข่าวดีแล้วก็สิ่งที่ต้องควรระวังด้วยอันดับแรกเนี่ยนะครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ย ในเขาเรียกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเดือนตุลาคมนะก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่มันยังมีปัญหากวนใจอยู่ปัญหานี้อาจจะเกิดจาก ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน บุคคลในวงสังคมก็อาจจะมี อะไรที่มันไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่นะครับ อิทธิพลของอังคารที่ยังตรีโกณกับดาวเสาร์นะครับก็เป็นดาวคู่ศัตรู อังคารเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนสหัชชะ แสดงว่าราศีเมษชาวราศีเมษก็ต้องมีเรื่องให้ติดต่อสื่อสารประสานงาน แล้วก็อาจจะมีเรื่องต้องเดินทาง คราวนี้พอดาวเนี่ยมันตกคู่ดาวที่เกิดการกระทบกระทั่งแสดงว่า เมื่อมีการเดินทางเกิดขึ้นอาจจะมีหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการติดขัดนะครับบางประการ อุบัติเหตุนะครับบางประการนะเรื่องของการขูดขีดเฉี่ยวชนยวดยานพาหนะนะครับ แต่ก็จะเป็นไม่มากนะครับนะสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ อย่างที่สองเนี่ยนะครับบางทีในการ ออกไปนะไม่ว่าจะเป็นการพบปะผู้คนนะครับหรือว่าการเดินทางก็จะมีในเรื่องของการกระทบกระทั่งนะครับความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันมีลักษณะของการไม่ค่อยลงรอยเท่าไหร่นะครับก็ต้องพูดคุยกันโดยละมุนละม่อมเพราะว่าหากคุณใช้อารมณ์ ใช้ความเหวี่ยงวีนนะครับหรือว่าความหงุดหงิดเนี่ยมันจะทำให้เรื่องราวต่างๆมันแย่ลงยิ่งกว่าเดิม นะด้วยอิทธิพลดวงดาวอังคารยังตรีโกณถึงกับดาวเสาร์นะครับเป็นคู่ดาวที่เขาเรียกว่าเป็นคู่ดาวปะทะ เป็นคู่ดาวเก่งเรื่องของการแตกหักนะครับที่ทะเลาะวิวาทนะฮะก็ต้องระมัดระวังในในเรื่องนี้ก่อนนะครับ จากกินเวลาเนี่ยก็ถึงประมาณสักสิบเก้า สิบเก้าวันนะครับสิบเก้าวันสิบเก้าตุลานะครับอังคารยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับเป็นราศี ธาตุน้ำนะครับก็ ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ได้น่าไว้วางใจเท่าที่ควรเพราะว่าไปตีโกนกับราหูต่ออาจจะมีความหงุดหงิดอยู่บ้างแต่ว่าเหตุรุนแรงจะไม่เกิดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของในส่วนตัวนะตัวตนความรู้สึกนะครับ เอ่อเช่นเดียวกันมันจะมีผลต่อเรื่องของการงานเพราะการตัดสินใจออกมาจากตัวตนของเราการตัดสินใจของเราก็มีผลนะต่อเนื่องกับเรื่องของการงานอาชีพนะครับ สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะครับในเดือนตุลาคมไม่ว่าจะ เกิดความยุ่งยากวุ่นวายเกิดความ อะไรที่มันน่าหงุดหงิด ทำให้ราศีเมษจะรู้สึกหงุดหงิด แต่ หนึ่งเลยมันผ่านไปได้สองมันเปรียบเสมือน เป็นการได้ลาภจากความทุกข์เพราะว่าความหงุดหงิดความโมโหหุนหันนะครับนะหรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันจะนำพาเรื่องของความสำเร็จเรื่องของเงินเงินทองทองมาด้วยนะครับถ้าถามว่าทำไมถึงทายแบบนี้นะครับเพราะว่า เราดูดาวการเงินนะครับของราศีเมษเนี่ย จากการงานเนาะเราคาบเกี่ยวเป็นเรื่องการเงินเลย เรื่องของการเงินเนี่ยปรากฏว่า ครึ่งเดือนแรก เป็นครึ่งเดือนที่ราศีเมษบอกว่านี่แหละฮะเศรษฐีเลย นะครับ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ถึงแม้จะมีปัญหานะมีปัญหาเข้ามานะครับซึ่งเป็นเรื่องเบสิกมากๆมันไม่มีใครหรอกที่ไม่มีปัญหามันมีปัญหามันมีความยากเข้ามาในทุกๆวันแต่ว่าขึ้นอยู่ว่าคุณสามารถจัดการมาได้หรือเปล่าราศีเมษคือคนที่จัดการกับปัญหาได้และเปลี่ยนแปลงปัญหานั้นเป็นตัวเงินได้นะครับก็ดาวการเงินของคุณเนี่ยเป็นเกษตราธิบดี <laughs> เว้นวรรคทำไมเนี่ย <laughs> เป็นเกษตราธิบดีครับแล้วเล็งดวงชะตาอยู่นะครับก็ มีเกณฑ์นะครับที่จะ มีช่องทางทางการเงินได้จากเรื่องของ หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับการทำสัญญาใหม่ๆก็อาจจะนำพาคุณให้มีรายได้เพิ่มขึ้น คู่ครองคนรัก ก็เป็นจุดหนึ่งนะที่นำพิจารณาได้ว่าจะชักนำชักพาโอกาสของการเงินเข้ามานะครับ สุภาพสตรีบางคนเจอแฟนเปย์เลยครับตรงไปตรงมาเลยเจอแฟนเปย์เลยครับนะถ้าดาวเดินแบบนี้ นะครับดาวศุกร์เองเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีไม่พอและยังเดินเร็วด้วยนะครับการเดินเร็วหมายถึงว่าอะไรก็ตาม เรื่องของเงินเงินทองทองที่ชาวราศีเมษคาดหวังไว้ไม่ต้องรอนานนะครับไม่ต้องรอนาน คิดปุ๊บมาปั๊บ <laughs> เออนะครับคิดปั๊บมาปุ๊บเออเป็นแบบนี้นะคือมันไม่ต้องรอนานเพราะดาวเขาเดินเร็วนะครับเออเพราะฉะนั้นในโหราศาสตร์ก็มีเนี่ยเดินเร็วเดินช้าเดินหยุดนิ่งถอยหลังอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ดาวศุกร์เดินเร็วนะพอเดินเร็วนี่ปุ๊บคิดอ่านอะไรถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องรักๆใคร่ๆโอ้โหได้ผลรวดเร็วนะครับเออนะครับช่วงนี้ใครกำลังเดทกับแฟนอยากไปนัดแฟนนัดอะไรนัดเจอได้เลยนะครับรับรองว่าถ้าปุ๊บปั๊บรับโชค <laughs> นะครับเอากลับมาเรื่องเงินก่อนนะครับเรื่องเงินเนี่ยก็เหมือนกันนะครับถ้าคิดอยากจะได้แบบอ่าใช้คำโบราณเลยนะคิดเงินให้ได้เงินเออคิดเงินจะได้เงินราศีเมษคิดทองให้ได้ทองเออคิดทองก็จะได้ทองนะนี่ราศีเมษนะนะครับคุณคิดถึงเรื่องอะไรอ่ะเออนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ลู่ทางหรือว่าช่องทางทางการเงินมันมันมาแล้วแล้วก็มันมันสวยงามครึ่งเดือนแรกต้องบอกว่าราศีเมษเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงต้องบอกว่าสวัสดีครับอซอ <laughs> สวัสดีครับท่านเศรษฐีนี <laughs> นะต้องอย่างนี้นะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยนะครับต้องบอกว่าโอ้โหอาเฮียนะฮะสวัสดีฮะเท่าแก่ <laughs> เท่าเจ้าสัวมาแล้วก็ต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าการเงินดีเยี่ยมเลยนะครับคราวนี้เนี่ย จริงๆจุดที่ต้องระวังก็ น่าจะเคยบอกไปแล้วในหลายๆคลิปแหละก็คือรายจ่ายของคุณนะมันมีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องหนี้สินนะครับเบี้ยหัวแตกนะครับรายจ่ายประจำนะครับการ support ดูแลคนอื่นนะครับหรือว่าแม้กระทั่ง เรื่องของตัวเองนี่แหละมันก็มีอยู่แล้วนะครับเรื่องของหนี้สินสินเชื่ออะไรต่างๆมันมีอยู่แล้วครับราศีเมษนะครับเพราะว่าดาว พุธเนี่ยก็ เล็งราหูอยู่นะครับพุธก็อยู่ในเรือนอริด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ว่าข่าวดีก็คือว่าดาวพุธเนี่ยเขามีการยกย้ายตั้งแต่ช่วงต้นเดือนครับในวันที่หกตุลาคมนะครับก็มาช่วยส่งเสริมนะครับด้านการเงินอีกนะครับเพราะว่าพุธเนี่ยย้ายไปที่ราศีตุลนะครับซึ่ง ราศีตุลก็มี ดาวศุกร์นะครับที่ อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะเป็นเกษตรอยู่แล้วนะครับแล้วดาวพุธเนี่ยย้ายนะวันที่หกนะครับเท่ากับว่าตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบหกนะครับ ประมาณสิบวันนะครับตรงนี้ก็ได้ตำแหน่งเป็นอสีติธาตุนะก็คือโอ้โหดาวธาตุเดียวกันเนี่ยมาอยู่ในร่วมเรือนกันนะครับส่งกำลังเข้าไปอีกนะครับเป็นคู่ธาตุน้ำแสดงว่าโอ้โหชุ่มชื่นเป็นการเงินที่ได้มาแล้วมันชุ่มชื่นหัวใจเห็นไหมแล้วก็ดีเด่นในเรื่องของ สิ่งนี้ที่ฉันได้มาเนี่ยฉันต่อสู้มานานและฉันก็ประสบความสำเร็จจนได้นะครับไอ้ปัญหานะครับเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะเกี่ยวกับการประสานงานต่างๆที่ฉันเคยเจอนะมันก็กลับมาเป็นลาภผลให้ฉันนะครับเห็นไหมอย่างที่หมอแมนบอกตอนแรกว่านะเมื่อดาว อังคารดาวประจำตัวไปอยู่ในตำแหน่งสหชะก็จะเกิดความยุ่งยากวุ่นวายเป็นปัญหาแต่ว่าจะนำพามาซึ่งลาภผลการได้ลาภจากความทุกข์ได้ลาภจากปัญหานะครับก็ดาวพุธที่ย้ายมานะครับในวันที่หกเนี่ยนะครับ แล้วเจอกับดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำตรงนี้ได้ดาวคู่ธาตุเป็นอสีติธาตุถือว่าส่งผลยอดเยี่ยมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะแจ๋วเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับดาวพุธก็ไม่น้อยหน้าเพราะว่าดาวพุธเขาก็เดินเร็วเป็นช่วงที่ดาวพุธเดินเสิร์ชนะครับแต่เดือนนี้เดือนตุลาเนี่ยนะดาวพุธก็เข้าขั้นบางคนอาจจะบอกว่าวิปริตนะ <laughs> วิปริตเนี่ยมันไม่ได้ ไปในทิศทางที่แย่เสมอไปคือวิปริตคือมันไม่ปกตินะครับดาวพุธเนี่ยช่วงต้นเดือนเดินเร็วเร็วมากนะครับแทบจะวิ่ง <laughs> แต่ช่วงปลายเดือนปรากฏว่า กับโคจรช้าลงและหยุดนิ่งแต่ก่อนที่เขาจะโคจรช้าลงและหยุดนิ่งเนี่ยเขาเดินเร็วจนข้ามราศีไปเลยครับนะเดินเร็วจนข้ามราศีนะไปสู่ราศีพิจิกเลยนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของนะครับการติดต่อประสานงานนะครับการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆการต้องเจรจาพูดคุยนะครับจะ สำเร็จอย่างรวดเร็ว นะครับแต่ขอมีข้อแม้เดียวก็คือคุณต้องทำให้เสร็จภายในเดือนนี้ภายในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม ให้เสร็จภายในยี่สิบสี่ตุลาคมอยากจะเจรจาอะไรขอร้องใครนะครับเจรจาเรื่องคดีความเจรจายอมความหรือนะครับมีเรื่องของการออกสื่อใดๆก็ตามคุณต้องจัดการให้เสร็จสิ้นก่อนยี่สิบสี่ตุลาคมครับเพราะถ้าเลยยี่สิบสี่ตุลาคมครับดาวพุธโคจรมนครับก็คือหยุดนิ่งแล้วครับการเจรจาไม่คืบนะฮะไม่คืบแน่นอนนะครับแล้วเผื่อมียึกยักยึกยักมีถอยหลังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้มันเกินเอ่อ limit ระยะเวลานะครับเรารู้ดวงดาวนี่คือประโยชน์เรารู้ว่าดวงดาวเขาเดินยังไงดวงดาวมีผลต่อเรื่องนั้นๆนะครับในกรณีนี้ดาวพุธมีผลต่อเรื่องการเจรจาอาจจะเกี่ยวกับเรื่องคดีความหรือเรื่องสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็ ทำให้มันเบ็ดเสร็จเรียบร้อยภายในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนะครับ นี่คือจังหวะจะโคนนะครับอาจจะเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยนะอ่าใครต้องมีแบบการต้องจ่ายเงินชดเชยค่าเสียหายหรือเรียกร้องอะไรต่างๆ เคลียร์ให้เสร็จก่อนยี่สิบสี่ตุลานะครับ เอ่อนี่คือเรื่องการงานการเงินนะจะขยุ่มรวมกันนะครับส่วนเรื่องความรักนะน่าจะได้พูดพูดไปแล้วในเกณฑ์ที่ดาวศุกร์ยกย้ายแน่นอนนะครับสิ่งที่ได้ผลดีนะครับเกี่ยวเรื่องเงินทองและความรักไปด้วยกันเลยนะครับล้อกันไปเลยก็คืออิทธิพลจากดาวศุกร์นะครับที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณอยากจะขอเงินแฟนนะครับหรืออยากจะให้เขาเนี่ยช่วยเหลือ support สนับสนุนหรือออกไอเดียนะอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการค้าการงานต่างๆนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ต้องบอกว่าคู่ของคุณเนี่ยสามารถที่จะ support สนับสนุนให้ในเรื่องของคำปรึกษานะครับให้ไอเดียนะให้ความคิดที่ดีๆมากมายนะคุณสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยเขาได้เลยนะครับในทางกลับกันครับดาวศุกร์นี่เดินเร็วมากปรากฏว่าวันที่สิบหกเนี่ยนะเดินยกเข้าไปสู่ในราศีพิจิกกลายเป็นภพมรณะนะครับของราศีเมษเพราะนั้นในเรื่องความรัก นะครับในเรื่องความรักนะครับ ระมัดระวังนะครับก็อาจจะมีกระทบกระทั่งกันใครที่เพิ่งเจอกันประเดี๋ยวประดาวสายป่านยังไม่ยาวมีสิทธิ์ที่ความสัมพันธ์จะยุติเลยนะครับนะเพราะมรณะนี่แปลว่าจุดสิ้นสุดนั่นเองแต่เป็นจุดสิ้นสุดที่อาจจะไปเริ่มใหม่นะครับคุณจะเริ่มใหม่กับคนใหม่ก็ได้หรือจะเริ่มใหม่กับคนเดิมแล้วแต่นะครับมันล้อกับเรื่องการเงินถ้าเกิดว่าคุณมีคู่ที่เขา support อุปถัมภ์เรื่องการเงินของคุณด้วยคราวนี้พอดาวศุกร์นะครับเดินเข้าตำแหน่งภพมรณะ ในวันที่สิบหกตุลาคมปรากฏว่าไปทั้งคนไปทั้งเงินเลยนะฮะเออมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นหมอแมนถึงบอกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับคุณวางแผนดีๆนะครับเก็บได้ก็เก็บนะครับมีเงินทุนสำรองไว้หน่อยนะครับอย่าประมาทกับชีวิตนะเออทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่องความรักความสัมพันธ์เลยนะครับใครที่ทำธุรกิจหรือทำงานแบบมีหุ้นส่วนนะครับครึ่งเดือนแรกไม่มีปัญหาครับแต่ครึ่งเดือนหลังครับปัญหาครับปวดหัวครับแทบจะเอาเท้าก่ายหน้าผากครับนะบางทีบางคนนะถ้าไปลงหุ้นกันแล้ว ไม่มีความหนักแน่นกันมากพอนะ มีสิทธิ์โดนโกงได้นะครับมีสิทธิ์โดนหุ้นส่วนโกงได้นะครับนะนะครับถึงแม้มันจะโกงไม่เยอะแต่มันก็โกงนะอันนี้ต้องระวังหรือถ้าไม่โกงก็คือนะคุยกันไม่รู้เรื่องแยกย้ายไปต่างคนต่างไปแบบนี้เลยนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับยกเว้นนะครับใครที่แบบหนึ่งเลยมีนะ คู่ต่างชาตินะครับมีหุ้นส่วนต่างชาตินะครับหรือทำธุรกิจเนี่ยนะเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับอันนี้ถือว่าอนุโลมได้นะเพราะว่าตำแหน่งมรณะแปลว่าต่างถิ่นนะครับเช่นคุณมีคู่ค้านะอยู่ประเทศจีนอย่างนี้โอ้โหมันไม่ไปไหนหรอกนะครับแต่มันก็อยู่ไกลอยู่คนละประเทศนะครับหรือถ้าคุณมีคู่นะครับเป็นชาวต่างชาติเฮ้ยเขาอาจจะมีการเดินทางนะครับไปไหน ต่อไหนนะครับไปเดินทางกลับบ้านมั่งอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่า ห่างกันบ้างนะครับเป็นคู่ต่างชาตินะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็มีทางหนีทีไล่มีทางออกมีทางแก้อยู่เสมอนะครับแต่นี่คือเรื่องความรักสำหรับคนโสดก็ต้องบอกว่า ถ้าคุณยังโสดอยู่เนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะเจอความรัก แต่มันอาจจะไม่เจอคนรักนะครับคนโสดนะถ้าคนโสดอยู่ในเดือนตุลาเนี้ยมีเกณฑ์เจอความรัก แต่ <laughs> มันอาจจะไม่เจอคนรักมันอาจจะยังไม่ใช่คนรักนะครับก็ต้อง ดูกันไปก่อนนะครับหรือถ้าเกิดคุณบอกว่าเจอคนรักเจอความรักแล้วมันเป็นคู่ต่างชาติอย่างนี้ก็ถือว่าอนุโลมได้นะถือว่ารอดพ้นไปนะครับ <laughs> มันมีข้อแม้หมดนะครับนะนี่คือเรื่องความรักนะครับต่อมาเนี่ยคือเรื่องสุขภาพเนี่ยสุขภาพของชาวราศีเมษเนี่ยมันหนีไม่พ้นนะกล้ามเนื้อนะครับกระดูกเส้นเอ็นนะครับโรคผิวหนังนะครับบางทีเนี่ยนะจะเป็นการฟกช้ำดำเขียวนะครับหรือแม้กระทั่งการเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับการเล่นกีฬาเล่นฟิตเนสแล้วก็กล้ามเนื้อมันแบบมันปึ๊ด <laughs> นะครับมันปึ๊ดนะครับระวังพวกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นให้ดีไขข้อต่างๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับและที่ พลาดไม่ได้ก็คือพวกของภัยจากของมีคมหรือว่าภัยจากของแข็งอะไรต่างๆบางคนเนี่ยนะครับนะเดินอยู่ในบ้านดีๆนะครับเดินไปเตะขอบเตียงเนี่ยนะครับโอ้โหมันเจ็บนะแทบอยากจะร้องแต่ก็ร้องไม่ออกนะครับนะหมอแมนนี่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน <laughs> โดนบ่อยนะครับหมอแมนนี่ไม่ใช่ราศีเมษนะแต่โดนบ่อยนะครับเดินเตะขอบเตียงนะบางทีอุ้มแมวเพลินนะครับไม่ทันระวังนะเตะเข้าไปปุ้งโอ้โหมันเจ็บจริงๆนะเออใครไม่เคยโดนนี่ไม่รู้นะบางทีเนี่ยอยู่บ้านก็เกิดขึ้นได้ นะครับแล้วก็เรื่องของยานพาหนะอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีซ่อมแซมหรือ maintenance บ้างนะครับนะส่วนใหญ่ก็เป็นประเภทนี้แหละนะแต่เรื่อง ที่จะเป็นเรื้อรังสุขภาพเรื้อรังเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรหนักนะครับมันมีสิ่งที่มันเป็นอยู่เช่น ไขข้อต่างๆเจ็บปวดตามข้อนะครับโรคผิวหนังไมเกรนความเครียดกระเพาะลำไส้นะใครเป็นซึมเศร้าเนี่ยนะต้องระวังนิดนึงนะครับนะจะเป็นโรคพวกนี้ที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยเรื้อรังหน่อยนะครับแต่โรคที่เป็นใหม่ๆโรคอุบัติใหม่เนี่ยไม่ปรากฏ นะครับนะนี่คือเรื่องของสุขภาพนะครับต่อมานี่คือเรื่องของโชคลาภนะแน่นอนเนี่ยเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับก็ผู้คนอยากจะรู้นะเรื่องโชคลาภอยู่แล้วนะครับเรื่องโชคลาภเนี่ยนะก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่า กว่าจะไปได้มีหวังมีความเขาเรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์หน่อยนะครับก็จะเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังแต่เป็นครึ่งเดือนหลังที่ จะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดตุลานะครับเพราะนั้นเพราะนั้นเนี่ยไอ้งวดหนึ่งกับสิบหกเนี่ยบางทีอาจจะแบบไม่ได้เด่นมากมายนะครับจะไปลุ้นเนี่ยหลังสิบเจ็ดไปก็ถ้าเป็นสลากไทยก็คงจะได้ลุ้นประมาณสักวันงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนอะไรแบบนี้ครับนะหนึ่งพฤศจิกาถึงสิบหกพฤศจิกาอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันตอนใกล้ๆนะครับแต่ถ้าเกิดคุณแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีโอกาสได้ลุ้นอยู่ตลอดนะครับมีหวยแบบรายวันให้เล่นอะไรเงี้ยตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเนี่ยดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยซึ่งแปลว่าโชคลาภใหม่ๆในชีวิตแล้วเล็งลัคนาราศีเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นแหละคือช่วงเวลาที่คุณชาวราศีเมษพอที่จะลุ้นได้นะครับเออนะก็ประมาณนั้นนะครับสรุปเนี่ยราศีเมษนะครับเป็นราศีที่แบบนะครึ่งเดือนแรกเป็นราศีคนรวยเลยก็ต้องบอกอย่างนี้ก็กอบโกยให้เต็มที่นะครับเดินหน้าให้เต็มกำลังพอครึ่งเดือนหลังก็ขอแค่คุณมีสติเท่านั้นแหละนะครับก็เดี๋ยวจะผ่านไปได้มันไม่ได้ดีเวอร์วังแต่มันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดจมบาดาลไปขนาดนั้นนะครับเอาใจช่วยครับสำหรับราศีเมษนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาเดือนตุลาคมของคุณครับ